คุณจะทำอย่างไรถ้าอยู่ดีๆเงิน300,000ในบัญชีคุณกลับมา แต่คนใกล้ตัวกลับซ่อนความจริงจากคุณ แม่สามีและสามีแอบไปยกเลิกมัดจำคอนโด แต่ฉันเห็นทุกอย่าง จะทำเป็นไม่รู้หรือจะเผชิญหน้ากับความจริง ความลับที่ถูกซ่อนไว้กำลังจะถูกเปิด และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป จะทำให้คุณตกใจ แม่สามีกับสามีแอบไปยกเลิกมัดจำคอนโดเห็นเงิน300,000ถูกโอนคืนเข้าบัญชีฉันก็แกล้งทำเป็นไม่รู้รอจน เช้าอับ กลิ่นกาแฟขม พื้นกระเบื้องเย็น จอทดสอบ แจ้งเตือนสั้น โอนคือ300,000เข้าบอทมือสั่น ชีพจรเร่ หูอื้อม่านบาง แสงเทา ฝุ่นลอย ชื่อพะโอน คุ้นตา แม่สอ สามีฉะ ลมหายขัด อกแน่น นิ้วชืด เสียงลิบ ครืดชา ผนังสั่น แฉแกล้ง ทำไม ยิ้มฝือ คำถามหาย ครัวแคบ กลิ่นปลาเค ควันลอยต่ำ ช้อนกระทบ ดังเกิน เงาในจก ข้อความเก่า นัดยกเล เงียบหาย เวลาไหล ช้าหนัก นาฬิกาหยุด เท้าใคร หน้าประ กุญแจหมุน สายตาหลบ คำโกหกค่ะ อากาศอัด ชยืน หลังชิดผล เหงื่อเย็น เสียงหัวเราะ แปลกหู ใกล้เกินบชในหัว ตัวเลขค่ะ300,000ยังอุ่น มือเขา ใกล้โถชหายใจลึก ประตูปิด กลอนดัง คำติงจ่อ ชรอ จังหวะพลาด เมื่อเขาเอื้อม เปิดแอป หน้าจอสะท้อน ดวงตาฉะ เห็นชืบฉะ ก่อนที่เสียงจะหลุดจากคอชอ เสียงหลุด ไม่เป็นคำ คอแห้ง เขาชะงัก มือค้าง หน้าซีด แม่สอ ยืนหลังเขา ลมหายแรง ไฟขาว บนเพดาน สั่นพร่า หัวใจ เต้นถี่ ปวดขมับ กลิ่นเหงื่อ ผสมควัน อึดอัด หน้าจอโทร ยังสว่าง ยอดเงินคา300,000ตัวเลขนิ่ง เหมือนจ้อง เขากลืน น้ำลายดัง เสียงแตก แม่สอ ยิ้มบาง สายตาแข็ง พื้นเย็น ชิดฝ่าเท้า ขาชา ชะถาม สั้นหัวหนอ เสียงหาย ไม่มีคำ ตอบทัน มีแต่เงียบ นาฬิกา ติ๊กเดียว เหมือนฟ้าแตก มือแม่ กำชายเสื้อ แรงสั่น เขาถอย ชนโต๊ะ แก้วล้ม น้ำหก ไหลชา เหมือนเวลา แสงสะท้อน บนพื้น คล้ายรอยแยก อกชะแนน หายใจไม่เต็ม ลิ้นชา คำอธิบาย ยังไม่มา แต่กลิ่นโกหก ลอยหนา ติดผิว หนืดมือ เสียงลิบ ดังอีก ใกล้ฉัน ทรู บางออยอ กำลังพัง แต่ยังรอ อีกวินา ก่อนที่ทุกอย จะเปิด ออกพร้อม ความติงที่ หนักกว่า ตัวเลข300,000และสายตา ของแม่สอ ที่ไม่หลบ แม้แต่นิด ลิฟต์หยุด ติ้งสั้น ประตูเปิด เสียงเท้า ใครสัก ใกล้เค อากาศนิ่ง เหมือนกด อกชัก แม่สอ ขยับปา ช้าเกิน เขารีบ ล็อกต่อ มือสั่น แต่ภาพ ยังติด ในหัวชะ ยอดเงิน300,000ไม่หาย กลิ่นโลหะ จากลิฟต์ปนเหงื่อชะถอย ชนโต๊ะ สันปวด เสียงลมหาย เขาขาด เป็นช่วง แม่สอ เอื้อมมือ เหมือนห้าม แต่สายตา บอกอีก อย ชะยิ้ม บางเฉียบ ฝืนสุด คำถาม ยังคา ปลายลิ้น ใครยกเล ใครสั่ง ใครรู้ ไฟเพดาน กระพริบ ครั้งหนึ่ง หัวใจ กระตุก แรงจุก เสียงกุญแจ อีกดอก หมุนซ้ำ ประตูห้อง สั่นเบา เหมือนเตือน เขามอง หน้าฉะ หลบต่ำ แม่สอ สูดลม ลึกสั้น เงียบหนา ทับกลาง ห้องแคบ ชะ9 1 9ช้าเนิบ พื้นเย็น กัดฝ่า เท้า คำติง ใกล้หลุด จากใคร บางอย กำลังเริ่ม ไม่ใช่จบ ยอดเงิน ยังอยู่บช และสายตา ทั้งสองกำลังรอ จังหวะที่จะพูดก่อน ลมหายฉะ สั่นเบา ไม่เท่าใจชะหมายพูด แต่ยื่น โทรออก หน้าจอสว่าง สะท้อนหน้า ซีดคู่ ชืบชะ เด้งชัด กลางห้อง แม่สอ เม้มปา แน่น เขาอ้า ปากครึ่ง เสียงหาย ไฟขาว สาดแรง เหมือนสอบรู้สึก เย็นหลัง ชื้นคอ พื้นเอียง โลกเบี้ยว ชั่ววิ เสียงตู้เย็น ครางต่ำ ยาวนาน มือฉะกำโทร แน่นชา นิ้วกด ประวัติ ย้อนกลับ วันเวลา ชัดที เหมือนแทง300,000โอนคืน เมื่อวาน แม่สอ หลบตา ช้าเกิน เขารีบ ก้าวมา ใกล้ฉะ กลิ่นลมหาย คุ้นเคย แต่แปลก ชะถอย อีกก้าว ชนผล ผนังเย็น ซึมหลัง สั่นไหว คำขอโอ ค้างคอ ไม่หลุด แม่สอ ถอนหาย แรงสั้น เสียงนั้น เหมือนตัด บางอยอชะเงย มองตรง ไม่ยิ้ม ในอก แน่นทึบ เหมือนปิด ภาพคอนโด ระเบียงขาว แดดจ้า สัญญา ลายมือ ยังจำ แต่ตอนนี้ มีแค่ ยอดเงิน ลอยคา กลางอากาศ หนักอึด เขาเอื้อม จะจับ แขนฉะ ชะชัก มือกลับ เร็วจัด เสียงผ้า เสียดสี ดังชัด แม่สอ ขยับ อีกฝั่ง เหมือนกัน ทางนี้ ให้เขาชยืน กลางห้อง ลำพัง สามสายตา ชนกัน ค้างนิ่ง นาฬิกา เดินต่อ ช้าเนิบ และบางอยกำลัง จะหลุด ออกมา จากปากใคร ก่อนที่ อากาศ จะรับไม่ไหว เสียงกลืน ดังในคอ เขา แม่สอ ขยับไหล่ แข็งทื่อชรอ ไม่เร่ง ไม่ถาม ความเงียบ หนาแน่น เหมือนผ้าเปียก ไฟเพดาน หึ่งเบา ไม่หยุด เหงื่อชะ ไหลหลัง เย็นเฉียบ เขาเปิดปากเหมือนจะพูด แต่คำหายไป ก่อนเสียง แม่สอ ยกคาง นิดเดียว แววตา ไม่ขอ ไม่ยอม ทรูจังหวะนี้สำคัญ พื้นเย็น กดฝ่า เท้า นิ้วเท้าเกรงเผลอเอง โทรในมือ สั่นเบา แจ้งซ้ำ ยอดเงิน ยังคา ไม่เปลี่ยน300,000เหมือนล้อ สายตา เขามอง หน้าต่อ เร็ววูบ แล้วหลบ เหมือนโดน จับได้ แม่สอ สูดลม อีกครั้ง เสียงนั้น แข็งกว่า ก่อนชยืน ไม่ขยับ เหมือนราก หัวใจ เต้นแรง ชิดหู กลิ่นห้อง อับควันข่าวจาง ความติง ลอยต่ำ ระดับอก พร้อมตก ใส่ใคร สักคน เขาขยับ ริมฝีปาก เสียงแรกกำลังจะออก และทรู ไม่ว่าคำไหน ห้องนี้จะไม่เหมือนเดิม ตั้งแต่วินาถัดไป ที่เสียงนั้น หลุดพ้น ออกมา เสียงแรกเพเยอ แตกพร่า ไม่ใช่คำขอโอ ไม่ใช่ชื่อ เป็นลมหาย หนักอึด จากอกเขา แม่สอ เบือนหน้า ชั่ววิ แสงไฟ สะท้อนแก้ม แข็งด้าน ชรับรู้ บางอย ขาดแล้ว ไม่ใช่คอนโด ไม่ใช่เงิน แต่ความไว้ โทรในมือ อุ่นจัด เหมือนไข้ ยอดเงิน ยังคา ไม่หาย300,000กลายเป็น เงา เงาที่ เดินวน ในห้อง เขาพูด คำสั้น ขาดหาย เสียงนั้น เบาเกิน จะเชื่อ แม่สอ แทรก ทันควัน ถ้อยคำ เรียก แต่คม อากาศ ถูกกรีด เป็นเส้น ชะฟัง แต่ไม่รับ คำไหน หัวใจ ปิดแน่น เหมือนประตู เสียงลิฟต์ดังไกล อีกชั้น โลกข้างนอก ยังเดิน ปกติ แต่ในห้อง อุณหภูมิ ตกวูบ ชะขยับ ปลายเท้า นิดเดียว พื้นเย็น ส่งสัน กลับมา ยังยืนอยู่ ยังไม่ล้ม ยังไม่ร้อง แม่สอ มองชะ นานขึ้น แววตา เหมือนช่าง ราคา เขาก้าว อีกครั้ง ช้ากว่า มือยื่น ครึ่งทาง ลังเล ชะมอง มือนั้น เฉยชา ไม่มีแรง ปัด ไม่มีแรง รับ เพียงปล่อย ให้อากาศ กั้นกลาง คำพูด ยังไหล แต่ชะไม รับเข้า หัวใจ เสียงทั้งหมด กลายเป็น เสียงพื้น เสียงไฟ เสียงลม และในอก มีเพียง ความรู้ วินาทีนี้ ยังไม่จบ ยังไม่พัง แต่บางอย กำลัง ค่อยๆ สุด เงียบเงียบ เงียบยาว ยาวเกิน ลมหาย แม่สอ ขยับเท้า ถอยนิด พื้นไม้ เอียดเบา เหมือนฟ้อง เขาหยุด มือค้าง กลางอากาศ นิ้วสั่น เห็นชัด ใกล้ตา ชะมอง นิ้วนั้น เย็นชา ไม่ใช่ มือผัว ที่คุณ เป็นมือ คนแปลก ในบ้าน ไฟเพดาน สว่างตา เกินไป แสงแทง ตาแสบ น้ำคลอ ชะหมายเช็ด ปล่อยไหล ชาชา แม่สอ เม้มป่า อีกครั้ง เสียงหาย ในอก นาง เขากลืน แรงกว่า ก่อน คำใหม่ ใกล้หลุด ปลายลิ้น แต่ชะ ยกมือ ห้าม ท่าทาง นิ่ง ไม่ต้องคำ อากาศ หยุด ชั่วครู่ เหมือนทั้งห้อง รอฟัง หัวใจ เต้น ตุบเดียว หนักหน่วง ยอดเงิน ในต่อ สะท้อน กลายเป็น เงาบนหน้า เขา แม่สอ ขยับ เข้าหา กลิ่นแป้ง คุ้นเคย ตีจมูก แต่วันนี้ เหม็นขม ผิดปกติชะขยับ ตัวหลบ ครึ่งก้าว ระยะ ห่างนิดสำคัญ แม่สอชะงัก ตาแข็ง สายตา คำนวณ เงียบ เขามอง สองฝั่ง สับสน เหมือนเด็ก ยืนกลาง ทางแยก นาฬิกา ยังเดิน ไม่สน วินา ตกหล่น พื้นห้องชะหายใจ เข้า ลึก ลึกจน อกตึง เจ็บ และรู้ ประโยคถัดไป ไม่ว่า ใครพูด จะเปลี่ยน ทุกอย่างโดยที่ไม่มีใคร ถอยกลับทันอีกแล้วชะปล่อย ลมหาย ออกช้า เหมือนดึง บางออยออกจากอก เขาชะงัก เหมือนรอคำพิบ แม่สอ ขยับคิ้ว นิดเด แววตา จับต้อง ไม่พลาด ไฟขาว สะท้อน เหงื่อ กลิ่นห้อง อับหนา ขึ้นอีกเชเอ่ยเสียงต่ำ สั้น ไม่ใช่คำถาม เป็นเพียง เสียงเรียก ชื่อเขา ชื่อเดิม ที่เคย อ่อน แต่ตอนนี้ แข็ง บาด เขาสะดุดเหมือนโดน แตะ แม่สอ ขมวด ปาคำตอบ ยังไม่ หลุด แต่แรง สั่นใน กราม บอกชัด บางออยแตกชมอง หน้าเขา ใกล้ ใกล้จน เห็นรอย ล้ารอยที่ไม่เคย มี ในวันที่ พูดเรื่อง อนาถคอนโด วิวสูง แสงเย็น ภาพนั้น ดับ วูบ เหลือแค่ ห้องแคบ ไฟขาว ยอดเงิน ยังคา ต่อ เหมือนตา อีกคู่ จ้อง แม่สอ ถอนใจ ยาว เสียงนั้น ไม่ใช่ ขอโอ เป็นเสียง ยอมรับ ครึ่ง ครึ่งเดียว แต่หนักชะขยับ ปลายเท้า อีก พื้นเย็น กัดลึก ขึ้น ความติง เริ่มโผล่ทีละ เศษ ทีละคำ ยังไม่ ครบ ยังไม่ หมด แต่พอ ให้รู้ คืนนี้ จะยาว ยาวกว่า ที่ใคร คิด และห้องนี้ จะไม่ เงียบ เหมือนก่อน อีกเลยชยืน นิ่งเฉย ลมหายใจ หนักแน่น แม่สอ ขยับมือ ช้า เหมือนชั่งน้ำหนัก เขาก้าวใกล้ขึ้น แต่ทุกก้าวเหมือนยาว เกินไป แสงไฟ สะท้อนเหงื่อ ไหลตามกรอบหน้า เงาซ้อนเงา ทรูบางอยใกล้แตก เต็มที เสียงลมหาย หนัก เหมือนฟาดกลางอก แม่สอถอนหายใจ อีกครั้ง แหบแห้ง คำพูด เริ่ม แต่ปลายลิ้น แต่ยังไม่ตก ยอดเงิน300,000ยังคา จอมือถือ เหมือนตา อีกคู่ จ้องชะขยับ ตัว ช้า ปลายเท้าสัมผัส พื้นเย็นจัด ถึงกระดูก เขาหยุด เพราะชะ ไม่ขยับ แต่สายตาชะกดลง ไม่พลาด เสียงลมหาย ติดคอ เกือบขาด แม่สอ ยกคาง มองชะ ด้วยสายตา เต็มคำถาม และคำตอบ พร้อมกันรู้สึก หัวใจ ราวกับโดน บีบ ทั้งแรง และเย็น มือเขา ขยับอีกครั้ง แต่ชะ ยกมือ ชะงัก ปล่อยอากาศ ให้กั้นกลาง ห้องแคบ อึดอัด เหมือนอากาศ หนัก เกินหายใจ ชะก้าวหนึ่ง แต่เต็มใจ สั่นทุกข้อ แม่สอ เม้มปากมอง ไม่ละสายตา เสียงไฟ หึ่ง เหมือนจะระเบิด คำพูด ใกล้หลุด จากเขา แต่ชะ ยังรอ นิ่ง ราวกับเวลา หยุด และในหัวใจ True ว่าสิ่งที่ตามมา จะไม่ใช่ เรื่องคอนโด หรือเงิน แต่เป็นความจริง ที่หนักหน่วง และรอ ให้ทุกคน รับรู้ พร้อมกัน เสียงนั้น เริ่มรอด จากริมฝีปากเขา ไม่ใช่เสียงหวาน ไม่ใช่คำขอโทษ เป็นเสียง เย็นเฉียบ ชัดเจน บาดหัวใจ แม่สอ นิ่งเงียบ แต่สายตา พูดแทนคำพูดทั้งหมดชยืน ไม่กระพริบตา ลมหายใจ ติดขัด เหมือนอากาศหนืด ไฟเพดาน ส่องตรง กับใบหน้าเขา เห็นทุกเส้น ทุกรอย ยอดเงิน300,000บนจอมือถือ เหมือนสัญลักษณ์ของความลับที่พังทลาย เขาก้าวช้าแต่มั่นคง ทุกย่างก้าว เหมือนบีบ หัวใจชะก้าวถอย แต่ไม่พอ ระยะใกล้ เหลือแค่ช่วงนิ้ว แม่สอ ขยับมือ เบาๆ แต่ทรูแรงนั้น เต็มไปด้วยคำเตือน เสียงลมหายใจ ชะ ดังขึ้น จนแทบได้ยิน ในหูเขา เขาเกื้อมมือ ไปจับโทรศัพท์ ยอดเงินคา บนหน้าจอสว่าง สะท้อนแววตาเขา ชูทันที บางออยกำลังจะหลุด ออกมา ราวกับน้ำแข็ง แตก ในอกทุกคน แม่สอ ขมวดคิ้ว นิ่ง แต่ความเงียบ กลับหนัก กว่าเสียงใด ชะตั้งสติ ขยับปลายเท้า อีกนิด เพื่อรักษาระยะ โลกภายนอก เหมือนไม่มี เหลือเพียง ห้องแคบ ไฟขาว และสายตาสามคู่ คำพูดของเขา สั่นพร่า ราวกับพยายาม ดึงความจริง ขึ้นมา แต่ชะ ยืนนิ่ง ปล่อยให้ ทุกอย่างตกลงบนพื้น หนักเกิน ที่จะหลบ และในวินาทีนี้ True ความจริง ที่จะเกิด จะเปลี่ยน ทุกสิ่ง ในห้องนี้ ไปตลอดกาล หัวใจ เต้นแรง จนแทบทะลุ แต่ลมหายใจ ยังคงนิ่ง รอ ให้ทุกคำ หลุดพ้น เสียงเขา แตกพร่า สั่นเครือ แต่เต็มไปด้วยความจริง เงิน300,000ไม่ใช่ของฉัน ชะยืนนิ่ง โลกรอบตัว เหมือนหยุดหมุน หัวใจ เต้นแรง ดังกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา แม่สอ เงียบสนิท ดวงตาแข็ง จับทุกการเคลื่อนไหว ราวกับคาดเดา ทุกความลับ ไฟเพดาน ส่องแรง สะท้อน เหงื่อบนหน้าฉะ จับทุกเส้น ความกลัว และความตื่นตระหนก เขาก้าวถอย มือสั่น โทรศัพท์ในมือ ยังสว่าง ยอดเงินยังคา รู้สึก แรงดัน อากาศ เหมือนกดหน้าอก จนหายใจแทบไม่ออก แม่สอ ยกมือ ช้าๆ ราวกับจะหยุดเวลา แต่ไม่ได้พูดอะไร เสียงลมหายใจ ดังชัด ทุกการหายใจ กลายเป็นตัวแทน ของความตึงเครียด เขาพูดอีกครั้ง เสียงแหบแห้ง ฉันไม่ได้ยกเลิกแม่ คำเหล่านั้นทำให้ฉะ สั่น ทั้งร่าง แม่สอ หลบตา แต่แววตา ยังแข็ง เต็มไปด้วยความหมาย ราวกับตรึงทุกคน ชะขยับเท้า เบาๆ แต่ไม่ถอย แค่รักษาระยะ สายตายังคงจ้อง ลมหายใจเขา ติดขัด เหมือนทุกคำ เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก และความกลัว True ทุกสิ่งกำลังพังทลาย แต่ยังไม่มีใครลุกขึ้น ยังไม่มีใครขยับ ยอดเงิน300,000บนต่อ เหมือนเตือน ความจริง ที่ทุกคนพยายามซ่อน แม่สอ เอื้อมมือ ช้าๆ แต่สายตายังคงจับทุกอย่าง ไม่ให้ใครหลบ True บางออยกำลังจะเผย จนไม่มีทางย้อนกลับ และในห้องแคบนี้ เสียงหัวใจ ลมหายใจ และความเงียบ กลายเป็นตัวละคร ที่หนักเกิน จะละเลยชยืนนิ่ง รอ พร้อมรับ ความจริง ที่จะพังทลาย ทุกสิ่ง ต่อหน้า หัวใจ เต้นแรง ราวกับจะทะลุ แต่ลมหายใจ อย่างนิ่ง เต็มไปด้วยความระแวง และความตึงเครียด ทุกวินาที เหมือนยืดออก ไม่มีวันจบชสูดลมหายใจลึก ปล่อยความตึงเครียดออกจากอก สายตาทั้งสามจ้องกันนิ่ง เงียบแต่ไม่อึดอัดอีกต่อไป แม่สอถอนหายใจยาว รอยยิ้มบางเบาโผล่ขึ้น ไม่ใช่ยิ้มเยาะแต่เป็นยิ้มที่ยอมรับ ว่าเรื่องราวทั้งหมดถูกเปิดเผยแล้ว เขาเงยหน้า มองฉันราวกับขอโทษโดยไม่ต้องพูด มือที่สั่นก่อนหน้านี้ คลายออก วางลงข้างตัวอย่างเบาชยิ้มเล็กน้อย ไม่ใช่ยิ้มแห่งชัยชนะ แต่เป็นยิ้มที่รู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงขึ้น ทุกความลับถูกเปิด แต่ความสัมพันธ์ยังคงอยู่ ในรูปแบบใหม่ ไม่เหมือนเดิม แต่ไม่แตกสลาย แสงไฟเพดานนวลขึ้น อบอุ่นกว่าเมื่อก่อน อากาศในห้องไม่อึดอัดอีกต่อไป เหมือนหายใจได้เต็มปอด ยอดเงิน300,000ยังคาอยู่บนโต๊ะ แต่ความหมายของมัน เปลี่ยนไป จากเครื่องหมายของการโกหก กลายเป็นสัญลักษณ์ของความจริง และการเริ่มต้นใหม่ชะก้าวออกจากความเงียบ ปล่อยให้ความตึงเครียดไหลไปกับลม แม่สอและเขายืนอยู่ เงียบแต่ไม่ต้องสงสัยอีกต่อไป ทุกคนรับรู้แล้ว ทุกความลับเปิดเผย และในความสงบที่กลับคืน มีเพียงความอุ่นของความจริง และความเข้มแข็ง ที่เติบโตขึ้น จากความเจ็บปวด และความผิดหวัง คืนนี้ ทุกสิ่งจบลง แต่ชีวิตเพิ่งเริ่มต้นใหม่